นี้และขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังท่านนายกจินดาถนอมรอดให้โอวาทและกล่าว
คณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยาน นครแหลมฉบังใจเกินร้อยครั้งที่สามมีวัตถุประสงค์สี่ประการคือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยจักรยานและเผยแพร่ชน หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชน
บริหารส่วนจังหวัดชลบุรีท่านอำพลบุญชอบท่านสมาต่างๆตลอดจนท่าน ชม ทำงานนะคะทุกทุกท่านตลอดจน ทุกชนิดเนี่ยนะคะเทศบาลนครแหลมฉบังเนี่ยจะมีการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนของการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเพื่อเป็นการส่งเสริมหลายแห่งแล้วแต่เส้นทางของจักรยานเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น ภูเขาหรือว่าทะเลหรือว่าแหล่ง ที่มาร่วมในวันนี้ก็มาจากหลายๆจังหวัดมาทั่วประเทศเลยลาออกกำลังกายนะคะแล้วก็ถือว่าไปแข่งขันด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดก็ที่มาร่วมในวันนี้ก็มาจากต่างจังหวัดก็มา
โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะตอนนี้เสือหมอบชายจำนวนมากนะฮะ กำลัง
มีภูเขารออยู่ข้างหน้ายี่สิบลูก
ประมาณนั้นเลยเหรอคะ
เราไม่แจกป้ายอันดับให้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เสือหมอบชายใครยังอยู่รบกวนทยอยออกไปให้หมดนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะปล่อยเสือภูเขายกมือค้างค้างไว้นะฮะใครยังไม่ได้เช็คป้าย นี้เชิญมาเชลเสือภูเขา มาเชลเสือภูเขาครับมาเชลเสือภูเขาผมรบกวนเซตหนึ่งเชิญ รุ่นหญิงอย่าเพิ่งออกนะครับ ผมขออนุญาตนะครับผู้หญิงอย่าเพิ่งออกนะฮะค่อยๆครับไม่ต้องรีบครับค่อยๆออกไปเราโรลลิ่งคุ้นหน้าค่าตากันนะครับ
อันนี้มาจากไหนเนี่ยคุ้นคุ้น
ก็ แรกผมรบกวนช่วย mark สิบคนแรกนะ
สัญลักษณ์ วี ไอ พี ทำไม่ทำค่าเท่ากันนะครับ
สัญลักษณ์
เจ้าหน้าที่ปิดกั้นเส้นทางปิดกั้นรถให้ก่อนนะ
อ๋อสวยทั้งนั้นเลยนะครับ
ข้างล่างยกด้วยนะ ปิดรถเลยนะครับเจ้าหน้าที่ข้างหน้าปิดรถเลยนะครับ
ได้ติดต่อร้านก๋วยเตี๋ยวต้นทางไว้เรียบร้อยแล้วเหนื่อยแวะ
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวชุด วี ไอ พี ต่างเพราะเป็นโอกาสเดียวที่เราจะแก้
วี ไอ พี ได้นะครับ
ใช่งั้นเดี๋ยวรออีกสักครึ่งชั่วโมงนะ
เราปล่อยตอนเที่ยงดีกว่าไหมฮะ
รอสุกก่อน สี่สามสองหนึ่งเชิญครับ อ่าลองหน่อยนะฮะเดี๋ยวลองลองหน่อยนำให้นะครับไม่
เป่าซะนานเชียว
ไปไหนกันหมดแล้วลุง
โอ้ตอนนี้พยายามดูแล
อันนี้คุมท้ายเหรอจ๊ะ ตาเอ๋ สู้ไหมครับ ไปไป
เอาเอาดมยาด้วย
อันนี้อันนี้ วี ไอ พี จริงๆครับ เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ
นะคะ
ที่เรามีหนึ่งตัวอย่างก็คือพี่ ท่านรองบอกว่าปั่นจริงๆอ่ะสิบกิโล
ฮะรู้สึกผมจะเป็นนักนักปั่นใน วี พี คนเดียวที่ไม่ดื่มน้ำเลยตลอดระยะเวลาการเส้นทางนี้
ที่หนึ่งเนี่ยข้ามทางรถไฟหลังวัดพุทธกลางบนเวทีด้วยนะครับ
ไม่มีปัญหา นะคะ มา เชิญค่ะ
จำกัดนะครับ
แล้วก็ผู้บริหารเอกนานะคะสารธารารักษ์เชิญด้านบนเวทีนะคะ นะคะคุณพจน์ภูหะ
จะดูซุปตาคนที่อาจจะมี เขาใหญ่เหมือนนกกระจิบมาแชลที่คุมหมอบหญิงมาติดต่อไปข้างเวทีด้วยนะ
ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ
พี่เสรีนะครับหมายเลขหกสิบสามเอกเอกราชเอกราชไบค์ด้วยนะ
ครับก็ในในฐานะของผู้จัดนะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับในการ ตอบรับแล้วผู้เข้าร่วมแข่งได้มาแข่งขันอย่างมากมายนะครับหลายๆชมรมหลายๆจังหวัดของประเทศนะครับแล้วก็ ยิ่งกว่านั้นนะฮะจะเห็นเด็กตัวเล็กๆเจ็ดขวบแปดขวบหกขวบเนี่ยก็มาแข่งหลายๆท่านนะครับแล้วก็สามารถ สามารถ แข่งได้หกสิบกิโลซึ่งผู้ใหญ่อย่างเรายังคงจะทำไม่ได้นะฮะก็ ภายในเรียกว่าอีกอีกครั้งต่อไปก็คงจะจัดให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะจัดไปตลอดแล้วก็จะจัดให้ดียิ่งขึ้นไปฮะในนะในฐานะของนครแหลมฉบังขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การต้อนรับครับ
ได้ของรางวัลมา
รางวัลนะคะมา
ก็ตรงบริเวณซุ้มปล่อยตัวเมื่อเช้านี้ไปทานอาหารกลางวันได้เลยเรามีขนมจีนนะฮะแกง
แล้วพาไปดูอะไรด้วยคะ
ไปดู